สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้มีโอกาสได้ไป ซื้อโทรศัพท์มานะครับ เป็นโทรศัพท์รุ่นของ Samsung นะครับ Galaxy 54 5G นะครับ มาดูกันว่า โทรศัพท์รุ่นนี้จะมีของแถมอะไรนะครับ อันนี้ไปซื้อที่ Banana นะครับ Banana IT นะครับ ก็จะมีตัวโทรศัพท์นะครับ กล่องโทรศัพท์ มีของแถมนะครับ มีลำโพงบลูทูธ มี power bank ครับ power bank 1 ตัว และอันนี้ของ Banana นะครับ เป็นตัวตั้งโทรศัพท์ แล้วก็สายชาร์จ มีหูฟังนะครับ ภายในกล่อง แกะให้ดูนะครับ ประมาณนี้ครับ power bank ที่แถมก็ประมาณ 10,000 มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็จะมีประกันจอแตกนะครับ อยู่ในชุดของมันนะครับ ก็ซื้ออันนี้เพิ่มครับ เป็นอะแดปเตอร์ 25 วัตต์ fast charge นะครับ ของ Samsung ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นตัวโทรศัพท์เราไปดูโทรศัพท์กันเลยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ ภายในกล่องโทรศัพท์ก็จะมีกล่องคู่มือนะครับ แล้วก็สายชาร์จนะครับ รุ่นนี้จะไม่มีแถมหัวชาร์จมานะครับ สายชาร์จ Type C to Type C นะครับ แล้วก็ไม้จิ้มซิมนะครับ ตัวโทรศัพท์รุ่นนี้นะครับ Samsung A54 5G นะครับ คุณสมบัตินะครับ รายละเอียด ตัวโทรศัพท์คร่าวๆนะครับ หน้าจอ AMOLED นะครับ ขนาด 6.4 นิ้วนะครับ อัตรา refresh 120 เฮิรตซ์นะครับ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ รองรับชาร์จไว 25 วัตต์นะครับ ของตัวอะแดปเตอร์นะครับ ตัวนี้มาด้วยกล้องนะครับ 3 ตัวนะครับ มีกล้องหลักนะครับ 50 ล้านพิกเซลนะครับ กล้อง ultra wide นะครับ 12 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็กล้อง macro 5 ล้านพิกเซลนะครับ ตัวกล้องหน้า ตรงนี้นะครับ ความละเอียด 32 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ ยังกันน้ำได้ด้วยนะครับ IP67 นะครับ ตัวนี้มีโปรพิเศษนะครับของ Banana IT นะครับ ในราคา 13,990 บาทนะครับ ลดลง 1,000 บาท เหลือ 1,290 บาท นะครับ ตัวนี้จะเป็นสแกนนิ้วนะครับ สแกนนิ้วที่ตัวเครื่องนะครับ แล้วก็สแกนใบหน้าได้นะครับ ถ่ายวิดีโอคมชัดนะครับ มีกันสั่นด้วยนะครับ มีระบบ ความคมชัดนะครับ ท่ามกลางแสงแดดนะครับ ใช้คลื่น โครงข่าย 5G นะครับ ใช้ 5G แบตเตอรี่ใช้ยาวนานนะครับ 5,000 มิลลิแอมป์ มีระบบกันน้ำด้วยนะครับ กันน้ำกันฝน กันฝุ่นละอองครับ มาด้วยระบบปฏิบัติการ One UI 5.1 นะครับ มาดูกันนะครับว่า หน้าจอเป็นแบบวิดีโอได้นะครับ ภาพพื้นหลังนะครับ ตัวนี้เป็นแบบล็อกสกรีนใบหน้าด้วยนะครับ ตัวกล้องจะมีหลายโหมดนะครับ มีโหมด Portrait โหมดทั่วไป ถ่ายวิดีโอก็จะมีแบบ Full HD มีแบบ Full HD 4K นะครับ แบบละเอียดสูงสุดนะครับ อันนี้แรม 8 จิกนะครับ รอม 128 จิก ความจำในเครื่องนะครับ แล้วก็สามารถเพิ่มได้1 เทราไบต์ สามารถตั้งโหมดเกี่ยวกับ โหมดทั่วไปโหมดอื่นๆได้นะครับ มีโหมดกลางคืน โหมดโปรนะครับ ถ่ายอาหาร ถ่ายพาโนรามา ถ่ายมาโครภาพใกล้ๆนะครับ ถ่าย slow motion นะครับ ถ่าย hyperlapse นะครับ ข้อมูลทั่วไปก็จะประมาณนี้ครับ ท่านใดที่สนใจก็สามารถไปแวะชมได้นะครับที่ Banana IT หรือว่าศูนย์ Samsung นะครับ อันนี้คือประกันศูนย์ Samsung 1 ปีนะครับ มีปัญหาอะไรเปลี่ยนเครื่องได้ภายใน 7 วันนะครับ ถ้าเครื่องมีปัญหานะครับ จอแตกจออะไรประกัน 1 ปีนะครับ เข้าไปที่ศูนย์ได้เลยครับ ก็จะประมาณนี้ครับก่อนอื่นรบกวนฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ รีวิวมือใหม่นะครับ ไม่ค่อยเก่งเรื่องรีวิวครับ แต่เอาเป็นการเอามาฝากเฉยๆนะครับ เผื่อท่านที่ใดที่ยังสนใจนะครับ รุ่นนี้ผมว่าน่าใช้อยู่นะครับ น่าใช้อยู่ เดี๋ยวคืนนี้ลองทดลองใช้ดูครับ ถ้าดียังไงเดี๋ยวจะเอามาเล่าอีกทีนึงนะครับ ในโอกาสนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ